สวัสดีค่ะ
จ้า
วันนี้ M.P.R. พาท่องไร่ลุยสวนนะคะ ก็ได้มาที่บ้านโนนสมบูรณ์ใช่ไหมคะ บ้านโนนสมบูรณ์
จ้า จ้า
อำเภอเทิงนะคะอำเภอเทิงตำบลงิ้วเนาะวันนี้นะเรามาพาพี่น้องเกษตรกรมาดูข้าวนะคะ ข้าวสวยมากๆเลยนะคะ เริ่มต้น ไม่รู้ว่าแม่หลวง ทำยังไงคะเริ่มต้นที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะ
นี่เมื่อวาน ลงนาก่อน
ตัวไหนก่อนนะคะ
สาม ตัวนี้
ก็คือ 3ตัวนี้
สามตัว สามตัวนี้ก่อน
3ตัวนี้ก็คือเราได้นำ3ตัวนี้มาคลุกเข้ากัน
มาคลุกเข้ากัน
และหลังจากนั้นก็เอามาหว่านในช่วง
เอามาหว่าน ช่วงปั่น
ที่ ช่วงปั่น
ครั้งแรก
ช่วงปั่นครั้งแรกนะคะแล้วหลังจากนั้นมาก็ ประมาณกี่วันคะที่ได้มาหว่านข้าวอ่ะ
4 วัน หมักไว้4 วัน
หมักไว้4 วัน
4 วันแล้วก็มา ปั่นแล้วก็หว่านข้าว
อ๋อปั่นก็อีกหว่านข้าวก็ประมาณน่าจะเกินอาทิตย์อยู่เนาะ
ใช่ ใช่ หว่านแล้วได้สัก20 กว่าวันก็เอามา ผสมปุ๋ยใส่อีก
ผสมปุ๋ยใส่อีกก็คือมีปุ๋ยตัวฟรังเนาะ
ใช่ใส่ตัวนั้นอีก
ตัวนี้เนาะ แล้วก็มีมาร์กอีก
มีมาร์กอีก
แล้วก็มีตอนนั้นมีตัวสูตรอะไรบ้าง
ตัวนี้ไม่ใส่
ตัวนี้ไม่ใส่แล้วใช่ไหม
ใส่สองอันนี้
เนาะตัวมาร์ก
นั่นตัว
ตัวฟรัง
ช่างใส่ปางแล้วก็ยูเรียผสมนิดนึง
แล้วก็ยูเรีย ค่ะยูเรียผสม
ผสม
เนาะ
ใช่
ทีนี้หลังจากนั้นมาก็ ทำนาอยู่ประมาณกี่แปลงนะคะ ทำนากี่แปลงคะ
6 แปลง
ทำนา6 แปลงเนาะ
6 แปลง
ทำนา6แปลงแล้วดูนะคะว่าผลผลิตที่ออกมาปีนี้
อันนี้ พันธุ์ข้าวนาคา
เป็นยังไงบ้างคะ เป็นหอมข้าวนะคะ
ดี จ้ะดี รู้สึกว่าได้เยอะ
เพราะว่าพอเราเข้ามาในบ้านในหมู่บ้านปุ๊บเนี่ยตอนนั้นยังไม่เจอแม่หลวงเนาะ
จ้ะ
ก็มีคนถามว่าโอ้ยข้าวแม่หลวงเนี่ยคือสวยเขาบอกว่าได้ของดีเขาว่างี้ ก็คือของดีก็คือเรื่องของตัว จุลินทรีย์มาร์ก
จุลินทรีย์ตัวนี้นะ
และก็ สูตรปุ๋ยของเราแต่ละตัวเนาะ
ใช่
วันนี้เราติดตามให้พี่น้องเกษตรกรมาดูเมล็ดข้าวนะคะปกติแล้วเนี่ยก็คือแถวนี้เนี่ยก็คือเป็นโรคเนาะตอนนั้นก็คือเป็นโรคหมดเลยนะคะแต่ดูนะคะเมล็ดข้าว
ใช่เป็นโรค แต่นี้ไม่เป็น
ไม่เป็นนะคะ สวยมากๆเลยเพราะว่าตอนนั้นเรามีวิดีโอต่อเนื่องอยู่นะคะที่ว่าคนใกล้เคียงนี่คือตัดทิ้งหมดเลย
ใช่ ใช่
ตัดข้าวเพื่อที่จะไปให้วัวควายหมดเลยแต่อันนี้ดูนะคะเมล็ดข้าวสวยใสมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นพิสูจน์ได้เลยว่าการใช้สูตรนี้นะทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ลดต้นทุนจริงไหมคะ
ใช่ลดต้นทุนดี
ลดต้นทุนเนาะ
ต้นทุน
แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมีการทำ ต่อไปก็คือช่วงนาปี
ต่อไปเดี๋ยวเราใช้นาปี
แต่ตอนนี้ก็เป็นคือนาปรังนะคะ
ใช่
ตอนนี้นาปรังดูเมล็ดข้าวนะคะสวยมากสวยมากประทับใจมากๆเลยนะคะ วันนี้ถามอีกครั้งหนึ่งว่าได้เงิน ได้ยินว่าได้ 200,000 กว่าละ
เดี๋ยวนี้ได้ 200,000 กว่าแล้วขายไป
ยังไม่หมดนี่เนาะ
ยังไม่หมด
เหลืออีก
ขายไป20
กี่แปลงนะคะ ประมาณ 20 ไร่อยู่ที่ขายไป
ใช่ 20 ไร่ ได้29 ตัน29 ตัน
ได้ 29 ตัน
ว่าไป ใช่
20 ไร่แต่ได้แค่ 29 ตัน
29 ตัน
แล้วแปลงที่เรามาดูแปลงโน้นเนาะ
11 ไร่ได้13 ตัน
ได้ 13 ตันนะสุดยอดมากๆเลยนะคะ
อันนี้6 ไร่ก็6 7 ไร่ได้6 ตัน
อ๋อตัวนี้7 ไร่ได้ 6 ตันเพราะว่าตรงนั้นเราดูแล้วว่ามันห่างเนาะ
ใช่ ใช่ห่าง
อันนั้นก็คือการหว่านข้าวนี่คือ
ใส่ตัวนี้ยังไม่ เขาเรียกอะไร ไม่ได้ใส่เยอะ
อ๋อ
ยังไม่ เชื่อมั่นเท่าไหร่แฟนแต่เดี๋ยวนี้ก็เชื่อละ
อ
รอบนี้ก็จะ
๋อ ก็คือ ไม่ได้ใส่ตั้งแต่แรกๆมาเหมือนกับแปลงที่แปลงนี้กับแปลงโน้นใช่ไหม
ลองใช่ ใช่ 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 ใช่ใช่
ขอบคุณมากค่ะลองดูก่อนแล้วตอนนี้มั่นใจแล้วเนาะ
ลองดูจ้า จ้า จ้ามั่นใจละ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ